ปิดไม่โชคดี
Microphone muted.
ไอ้ตีต้องไม่ตายตาเนี้ย ไอ้
Microphone activated.
นายดีเอสครับหรือเจอเป็ดป๊อกที่ไหนครับ
ผมไปเจอไอ้ตรงซ้ายมือออฟฟิศแล้วขึ้นมา
อ้าวซ้ายมือออฟฟิศอีซ่าไปทำอะไรฝั่งซ้ายครับเราเดินสวนกันนะ
ซ้ายมือใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ว่าทะลุประตูมาแล้วขึ้นไปอ่ะ
หมิวหมิวหมิวคิ้วบอยแล้วเอยอยู่ขวา
ขวาอยู่ขวา
อ่ะฟังก่อนนะ
ทำ quest อยู่ขวา
กูทำ quest อยู่ตรงกลางเสร็จปุ๊บกูวนมาตรงที่ถังน้ำมันถังน้ำมันเสร็จปุ๊บกูวนกลับขึ้นไปขวาเพื่อทำ quest ต่อเนื่องแต่ที่มึงถามกูอ่ะทำไมมึงทำไมกูถึงมาทางขวาใช่ไหม
อ่า
คือเมื่อกี้
มาจากทางซ้ายอ่ะ
พอกด report เลยปุ๊บอ่ะมึงเป็นคนที่ยิงคำถามก่อนเลยซึ่งมันมีความเป็นไปได้ที่มึงจะฆ่าซ้ายแล้วมุดแล้วมุดรูมาทางขวา
อ่ามิวมิวมิวช่วยบอกหน่อยครับ
ไม่มีครับเพราะอยู่กันสี่คน
ช่วยบอกหน่อยนะ
ถ้าเป็นไปได้ก็คือพี่เอ๋ยคนเดียว
ช่วยบอกหน่อยนะ
ทำ quest อยู่ทำ quest อยู่ขวา map อะครับ
อ่ะอ่ะ
ไม่
มีพยาน
ไม่ทำทำ quest อยู่ขวาแต่แรกแล้ว
พี่บอยบอกว่าเจอขึ้นหรอแล้วอืมเขาอาจจะยืนเนียนๆแล้วรอให้มันขึ้นก็ได้นะใครๆก็ทำได้นะพี่บอยอันนี้มันไม่มีข้อมูลเลยนะน้ำหนัก
ก็เหมือนก็เหมือนที่น้องตีกำลังเนียนๆอยู่นี่หรือเปล่า
อ๋อน้องตีเนี่ยเหรอมิวมิวมิวนะ
พี่ถามแค่นี้ดีกว่าพอกด report ปุ๊บมีที่ไหนโผงผางเอ้ยเจอที่ไหนอะครับนายทีเฮดไม่มี
ไม่เพราะว่าเจอหรือไงเพราะว่าหรือไม่ไม่เพราะว่าเจอหรือไง
โดยปกติแล้ว
ไม่ว่าเจอว่าเจอหรือไงว่าเจอหรือไง
ค่อยๆคุยค่อยๆคุย
เราก็คุยกันแต่ว่ามั่นใจว่า
โดยคนปกติแล้วอะเจอคนแปลกหน้าจะไม่กล้าถาม
เริ่มเหม็นมาก
นี่โยนเลยนี่โยน
ไม่ก็ว่าดูก็เขาเป็นคน report ไงโอ้เลยถามว่าเขาอยู่ไหน
ใส่ความ
เพราะว่าเจอเนี่ยอยู่ทางซ้ายเพราะเราอยู่สี่คนทางขวาหมดอ่ะดิเอาไก่ตีดิ
ตายก็ไอ้ตีอ่ะ
อ่ะดิเอาดิตายแน่ๆไม่ต้องไอ้ตีหรอกตายไปก่อน
ถ้าตายก็ไอ้ตีอ่ะ
ไม่ใช่พี่บอยนะว่าใช่
ก่อนมึงตามกูคนนึงขอตามกูคนนึง
ไม่เอาอ่ะตามไปก็ตายถ้าไอ้ตีโดนปิดปากช่วยด้วย ถ้าไอ้ตีโดนปิดปากก็น่ามีอยู่คนเดียวเอ้าพี่บาสพี่บาสจะหมดว่าไม่ได้นะกูยังไม่ทำอะไรเลย
มึงดูโลกลักอ่ะ
ไม่ก็ช่วยไงช่วยไงเอาหมิวหมิวออก
โอ้โหหยาบเลย
เอาปิดไมค์ปิดไมค์
Microphone muted.
เอ้าแล้วแล้วนี่นี่ไม่นี่ไม่ใช่ตีเหรอ
ไหน
เอาเอาเอาปิดไมค์แล้วใช่ปะ
อ่าใช่
Microphone muted.
ว่าไงพี่บาส
พี่บาสว่าไงพี่
เจอศพอาตีครับ แต่ผมไม่เจอใคร
พี่กด emergency เหรอ
ใช่ใช่ก็ให้มาคุยกันนี่ไง
แป๊บนึงนะพลอยเมื่อกี้ที่คุยกันทางด้านซ้ายมีใครบ้างนะ
เป็นทางด้านซ้าย
ตอนแล้วก่อนหน้านี้ตาเมื่อกี้เลยตาเมื่อกี้เลย
เขามีเห็นเธออยู่ตรงอีทาง
ไม่เมื่อกี้ที่ตีมันพูดอะว่าตรงซ้ายพี่เอ๋ยมีใครบ้างนะพี่ที่อยู่ทางซ้ายก่อนเมื่อกี้ก่อนที่จะกด
หนังสือเมื่อกี้
ตีตีกับบอส
ตีบอส
เอ
อบอสหลุดตีตาย
พี่
แล้วเจอศพที่ไหนครับพี่บาส
ขวาขวาบนจากห้องหนังสือนิดนึงไอห้องที่มันไอทำ quest การ์ดอะ ห้องห้องทำ quest ที่มันมีสามอันอะ
แสบ
เมื่อกี้
มาก
เมื่อกี้ผมเห็นพี่บาสกับพลอยลงข้างล่างไปถูกต้องไหมพี่เอ๋ยกับก้าวมีมูลอะไรไหม
ไปทำ quest
ที่ทำ quest อยู่ด้านซ้ายเจอเก้าแป๊บเดียวแล้วก็
เสาไฟเดียว
emergency ขึ้นแล้ว
อันนี้ถ้าฆาตกรมันเหลือสองเราแพ้เลยนะพี่เราต้องโหวตว่ะ
ใครมีกลิ่น
ผมอ่ะผมมีมูลสามคนนะพี่บาสผมเห็นพี่กับพลอยแล้วก็ผมผมไปทำ quest อยู่
ทำ quest เหมือนกัน
ทำ quest ที่ไหนอะ
ด้านขวานี่ไงเสาไฟอ่ะ
แล้วพี่เอ๋ยอะ
ออกซิเจนด้านซ้าย
โอทูห้องซ้ายล่างเหรอพี่
ใช่
ออกซิเจนด้านซ้าย
ซ้ายล่างๆเลย
เมื่อกี้ไปกับเก้าตอนแรกเดินไปกับเก้า
ตะบอยทำอะไรอยู่
ทำเสร็จปุ๊บจะเดินกลับมา
ทำ quest พี่ผมทำ quest ครับ
emergency และไวจัด
พี่เชื่อผมพี่เชื่อผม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 ทำ quest ไม่ได้เดินไปไหนเมื่อกี้ผมก็อยู่ด้วยกันไม่เห็นเหรอผมบอกว่าให้เดินตามผมมาแต่ไม่ยอมตามผม
แล้วบอยก็เดินตามมา
แต่ผมว่าเก้าพี่ผมโหวตเก้า
ไอ้บอยรายละเอียดมันเยอะใช่ปะเนี่ย
โหวตเก้าอ่ะ
เจอไปก่อน
เอาแล้ว เล่นยากแล้วคนน่ะ
ไม่รู้เลยว่าใครเดี๋ยวพี่บาสเล่นหนึ่ง
Microphone activated.
แม่งเอ้ยเราควรจะทะเลาะกันพี่บอย
ป่วยบอยไม่ไม่เชื่อใจ
พี่มีพิรุธอ่ะพี่บอยอ่ะ
นี่มึงทะเลาะกันกูสบายเลย
ป่วยตีมึงไอ้แต่
พี่แหละ
พี่อะไร
พี่แหละก็พี่วิ่งมาทางซ้ายอ่ะเขาบอกว่าศพอยู่ทางซ้ายอ่ะ
เขาเถียงกันเขาให้มูลมาก็เลยเออออตาน้ำ
ไม่เมื่อกี้ผมกำลังคิดอยู่ระหว่างก้าวกับพี่เอิร์ธไม่เว้ยเมื่อกี้เอามึงนะกูอ่ะคิดว่ามึงอ่ะเป็นแน่ๆไอ้ตีแล้วกูคิดว่ามึงอ่ะจะต้องว่ากับอีกคนนึงแบบฆ่าผมอะไรอย่างเงี้ยแบบในความคิด
อัวคิดว่าพี่แหละเป็นเหมือนกันคือพี่มาว่าอัวบอกไม่รู้จักนายทีเฮดได้ไงอัวก็เป็นคนก็เป็นคน report อ่ะ
ผมผมผมวิ่งตามพี่เอิร์ธตั้งแต่ต้นเกมเลยเชือดเชือดเลย
คือเมื่อกี้แม่งเหี้ยผมต้องไม่ทำ quest ผมต้องเดินหาข้อมูลบ้างว่ะ
ไม่ตอนแรกกดข้ามไม่เป็นเพิ่งเคยเป็นโจรครั้งแรกไง
แล้วกูเป็นโจร
ข้ามไม่ได้ว่าอ๋อมันต้องคิวมันต้องกดคิว
คนไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดมันเดินทำเป็นดูแหมแม่งเอ้ย
ตีทำ quest อยู่เลย
ว่าเราดูเลยว่ามีใครตายหรือเปล่าแล้วปักมีดปักที่คอหอยกึกกึก แทงทีเดียวก็ตายแล้วนี่แทงสามที คนไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
ไอ้เหี้ย